อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ น้ำตก น้ำตก ก็ห้องน้ำ ห้องน้ำ ศูนย์ อาหาร จุดอาหาร ติดต่อสอบถาม จุดแรกคูปองร้านค้าสวัสดิการ วันนี้วันธรรมดาเลยมีเปิด เจ้าเดียว ร้านอาหารด้วยสั่งเจ้าเดียว ก๋วยเตี๋ยวน้ำ สี่สี่สิบบาท น้ำตก นี่อยู่น้ำตกชั้นที่สี่ เอ่อที่ลานจอดรถเนี่ยฮะ ห้ามหลายอย่างห้าม นี่ ร้านเป็นเนี่ย อ่านี่ ขึ้นขึ้น นี่ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่ชั้นที่สี่
มามาอยู่นี่ก่อน
จาก ชั้นที่สี่นะสัตว์แก้ว เราลงไปทางนี้ ไปชั้นที่หนึ่งสองสามนะเดินไป ทางเดินเป็นไม้นะทำอย่างดีเลยเดินง่าย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น หมาเจ้าถิ่น มา น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่สาม วังหน้าผา อยู่ห่างจากชั้นสี่ไม่มาก ร้อยกว่าเมตร หน้าผา โอ้ชั้นนี้เล่นน้ำสบายเลย มีอ่างมีแอ่งน้ำอยู่ ใต้น้ำตก เล่นน้ำได้ อ่างน้ำเล่นน้ำสบาย เขียวน้ำ อ่าเดินไปชั้นที่สองต่อ อ่านี่ ระวังศีรษะ ถึงแล้วน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่สองม่านขมิ้น ลงเล่นน้ำได้สบาย นะลง สวยงามนะ หมาเจ้าถิ่นตามไม่ลดละ เราไปชั้นที่หนึ่ง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่หนึ่งดงว่าน จากชั้นที่หนึ่งดงว่านเราจะเดินขึ้นไปถึงชั้นที่สี่ แล้ว เลี้ยวขวาไปน้ำตกชั้นที่ห้าหกเจ็ด กลับมาถึงน้ำตกชั้นที่สี่แล้วครับ เหนื่อยเอาการครับจากชั้นที่หนึ่งมาขึ้นมาชั้นที่สี่เหนื่อยเหมือนกัน หอบเลยครับ นี่ จากป้าย น้ำตกชั้นที่สี่นะถ้าเลี้ยวขวา ก็จะไป น้ำตกชั้นที่สามชั้นที่สองชั้นที่หนึ่ง จากป้ายนี้ ถ้าเลี้ยวซ้าย ก็จะไปน้ำตกชั้นที่ห้าหกเจ็ด ไปต่อลุย ถึงทางแยกเราตรงไปนะครับตรงไปไม่ต้องเลี้ยว ตรงไปเลย ตรงไปแล้วไปข้ามสะพานแล้วก็ไปน้ำตกที่ชั้นห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด อย่างนี้ อ๋อใช่ไหมครับ อ๋อ มาถึงนี้แล้วก็ข้ามสะพาน ข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพาน ข้ามสะพาน เมื่อข้ามสะพานมาแล้วเดินตรงมาอีกหน่อย ก็จะเจอป้ายนะครับ น้ำตกชั้นที่ห้า หกเจ็ดอันนี้ไกลเหมือนกันนะจิตถ้าน้ำตกชั้นที่เจ็ดนี่อีกหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเมตรไกลเหมือนกัน คือ จากป้ายชั้นที่สี่เดินมาแล้วก็ข้ามสะพาน แล้วมาดูที่ป้ายนี่นะมาถึงป้ายนี่ เดินไป อันนี้เป็นทางลูก กรวดทางกรวด ทางหินเล็กๆไม่ใช่ไม้แล้วนะ ถึงแล้วครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นชั้นที่ห้า ไหลจนหลง ชั้นมันชั้นเล็กๆช่วงที่น้ำน้อยนี่แทบจะไม่ไม่ไม่มีเลยนะชั้นเล็ก หลงจริงไหลจนหลง ตรงนี้ตรงนี้ไหลจนหลง น้ำแห้ง ตรงนี้แค่นี้เอง ตรงไหน มาหาไม่เจอ ตรงนี้ไหลจนหลง หลงทางเนี่ย เล็กๆนี่น้ำแห้งเนี่ยเป็นไม่มีน้ำไม่ใช่น้ำตกเลย เนี่ยเดือนสิงหาปลายเดือนยัง น้ำแค่นี้เอง เออถ้าน้ำเยอะอาจจะลงไปตรงนี้ด้วยก็ได้ น้ำน้อยก็แค่นี้ ไหลจนหลง หลงทางลงเลย ไหลจนหลงไม่เกี่ยว ไปต่อ ชั้นที่หก มันเดินเป็นทางกรวดอะทางกรวด เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเจอแน่ อ๋อระหว่างชั้นที่ห้าไปชั้นที่หกนี่ จะมีคล้ายๆป่าไผ่อย่างเงี้ย เสียงไผ่ถูกันนี่ลั่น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 ไปลั่นมา ครึม ไผ่ป่าไผ่ ชั้นที่หก อ่ามีผีเสื้อฮะ สมชื่อดงผีเสื้อ ชั้นที่หกดงผีเสื้อ ตอนนี้ผีเสื้อไม่ค่อยมาก ดงผีเสื้อ ชั้นที่หก ดงผีเสื้อ อ่าชั้นที่หก ดงผีเสื้อ แต่วันนี้ผีเสื้อไม่มาก ดงผีเสื้อ เป็นดงผีเสื้อชั้นหก หกหกหก เดินผีเสื้อ ไปชั้นที่เจ็ดต่อ อ๋อไม่มีทางกรวดแล้วไม่มีแล้ว เราเดินทางไหน อ่ะไปทางนี้นะ ขึ้นไปนี้ มาเจอถังกรวดแล้วมีแล้วไปชั้นที่เจ็ดชั้นสุดท้าย อ่าระวังระวังทางลื่น เวลาฝนตกเลย ต่อไปก็เป็นเป็นบันไดไม้เลย เป็นบันไดบันไดไม้เลย ถึงแล้วครับชั้นสุดท้ายชั้นที่เจ็ดร่มเกล้า อยู่ห่างจากอยู่ห่างจากชั้นหกไม่มากนะ นิดเดียวเดินออกมา สุดท้ายแล้วชั้นที่เจ็ด โอ้ชั้นนี้เล่นน้ำได้เลยนะมีแอ่งน้ำอยู่นะ ร่มเกล้าชั้นที่เจ็ด ภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เอ่อ ชั้นหนึ่งถึงสี่นี่สวยงามครับสวยงาม ถ้าคนที่มีเวลาน้อยก็อาจจะ มาเที่ยวแค่ชั้น สี่แล้วเดินไปสามสองหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็พอ ถ้าจะเดินให้ครบ หมดก็ต้องเสียใช้เวลามากหน่อยนะ เดินง่ายครับ เดินง่าย ไม่ต้องปีนป่ายไม่ต้องปีนป่าย ไม่เฉยแฉะ ไม่ต้องลุยน้ำ ขนาดผมอายุเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะยังเดินได้สบาย แต่ช่วงที่หนักที่สุดคือช่วงเดินขึ้นจากจากชั้นที่หนึ่งขึ้นมาชั้นที่สี่ สำหรับผู้สูงอายุ ไม่ควรขึ้นเร็วนะขึ้นช้าๆหน่อย ถ้าขึ้นเร็วนี่อาจจะอันตรายได้นะเพราะเหนื่อยมากขึ้นไปเหนื่อยมากนะ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นครับ